ใครที่เกิดในวันจันทร์แล้วมีความรู้สึกว่าช่วงนี้ชีวิตติดขัดต้องไม่พลาดคลิปนี้นะคะ ถ้าคุณเกิดในวันจันทร์หรือว่าคนใกล้ตัวของคุณเกิดในวันจันทร์หมอณัฐมีทริคเสริมดวงสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์มาฝากค่ะ ก่อนที่จะไปฟังกัน ฝากกดติดตามกดแชร์คลิปนี้ ไปให้คนที่เกิดในวันจันทร์ด้วยนะคะ มาทำความรู้จักลักษณะนิสัยของคนที่เกิดในวันจันทร์กันก่อนค่ะ ถ้าคนวันอาทิตย์เปรียบดั่งราชา คนที่เกิดในวันจันทร์ก็เปรียบเหมือนราชินีผู้สูงศักดิ์วาสนาดี ได้เคียงคู่กับผู้นำที่ยิ่งใหญ่ แต่ก็มักจะแฝงไปด้วยความอ่อนไหวยอมไม่ได้เลยหากถูกปฏิเสธ คนใกล้ตัวจึงอาจจะต้องรำคาญในเรื่องของความจู้จี้ และอารมณ์ที่ไม่แน่นอนของคนที่เกิดในวันจันทร์ ภายนอกอาจจะดูเหมือนคนมีความมั่นใจ แต่ข้างในลึกๆแล้วกลัวถูกทิ้งเหมือนกันนะคะ ต้องการคนที่เข้าใจและคนที่เอาใจใส่ รักความหรูหรา รักเพื่อน ชอบสิ่งสวยๆงามๆ สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ เวลาที่เขาอยากได้อะไรเนี่ย ยังไงเขาก็จะลบเล้าเอาให้ได้ แต่พอได้แล้วก็พร้อมที่จะเบื่อง่ายๆเหมือนกันค่ะ มาถึงเคล็ดลับในเรื่องของการเสริมดวง ถ้าคุณเกิดในวันจันทร์ฟังไว้ให้ดี คืนพระจันทร์เต็มดวงขึ้น 15 ค่ำ ให้คุณนำกระเป๋าสตางค์หรือของมีค่า ออกไปรับแสงจันทร์เสริมพลังอำนาจ เสริมดวงของคุณทางด้านโชคลาภและการเงิน แต่ระวังกระเป๋าตังค์หายด้วยนะคะ แล้วพอถึงแรม1ค่ำ จำเอาไว้เลยนะคะ ห้ามให้ใครยืมเงิน ให้คุณแบ่งเงินไว้ใช้ และเอากระเป๋าสตางค์ไว้ใต้หมอน ตื่นเช้าคุณค่อยใช้เงินนั้น เชื่อกันว่าเงินจะอยู่กับเราไม่รั่วไหล เสน่ห์และพลังของคนที่เกิดในวันจันทร์ ลึกซึ้งกว่าที่คุณคิด พระจันทร์มักจะส่งผลอย่างยิ่งต่อดวงชะตาของคุณ ใครที่เกิดในวันจันทร์ ลองเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้กันดูนะคะ แล้วมาคอมเมนต์บอกแม่หมอด้วยนะ ว่าได้หรือได้ผลยังไงกันบ้าง ใครชอบคลิปนี้ฝากกดหัวใจให้กันด้วยนะคะ